คุณจัญญาประเสริฐ ฟังเทศท่านแล้ว สู้กับการกินค่ะอ๋อฟังเทศอาตมาแล้วไปสู้กับการกินเนาะดี ถูกต้อง ขณะนี้กินข้าวกล้องกับซีอิ๊ว เนาะกินข้าวกล้องกับซีอิ๊ว ผสมน้ำมันงา น้ำมะนาวกระเทียมสด กระเทียมดองแอปเปิล อินทผลัมโอ้โห ลำไยอบแห้งโอ้โห แล้วมันจะยังไง <laughs> โอ้ฮารุฮารา เต็มที่เลยเนาะ นะ ลำไยอบแห้งได้ถ้วยใหญ่ เอามาผสมอ๋อเขากินเขาเอาต่างๆมาผสมคลุกเคล้า กินกับผักต้มสุก นี่เห็นไหมเราฟังยังไม่หมดสิ้นกระแสความ <laughs> เขาเอาหลายๆอันมาผสมกันคลุกเคล้า คู่กับผักต้มเข้าไปกับผัก กินกับผักต้มอ๋อเอามากินกับผักต้มสุก เท่านี้กินมาได้ 3-4 วัน เพื่อลดความอร่อย แต่ทำไมมันยังอร่อยอยู่ ก็เลือกมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างโอ้โหก็กินทีละคู่ทีละคู่อะไรนี่คุณกินทีละรวบหมดทุกอย่างหรือเปล่าเรา ทำไมมันยังอร่อยอยู่กินไปคำแรกอุ้ยอร่อย <laughs> ถามตนเองถามไม่ปรุงมากยังอร่อย ไม่เห็นทุกข์ แล้วจะถอนออกยังไง ตักคำไหนถ้าจิตบอกว่าอร่อยในเรียกอารมณ์เคหสิตะเราจะห้ามมันและทำใจให้เห็นทุกข์สุข ดูดผลัก สู้ไปกินไปดูใจตัวเองไป จะสู้เพื่อให้ได้อารมณ์เนกขัมมะ ปรากฏว่าเห็นตัวเอง เราติดเรื่องกาม คือการกินเป็นอย่างมาก จะสู้ต่อไปค่ะไม่ถามอะไรค่ะ ไม่ถามแล้วเหรอ เนี่ยว่าจะอธิบายนะเนี่ย อาตมาก็ค้างสิอาตมาจะอธิบายแล้วคุณบอกว่าไม่ถาม นะ ไม่ถามอะไรกันนอกจากเห็นการสู้กับกิเลสแบบกดข่ม อ๋อแบบกดข่ม รู้ตัวเองว่าเป็นแบบกดข่ม เพื่อให้ชนะวงเล็บเปิดแล้วเราก็ได้ตัวใหญ่ถ้าชนะมันได้วงเล็บปิด เราต้องสู้อย่างไม่กดข่ม เข้าใจเนาะรู้ว่าอย่างไม่กดข่ม สู้อย่างรู้ตามจริง สู้อย่างสบายสบาย จะได้เมื่อไรยังไม่รู้เลยค่ะ กราบสาธุค่ะ เอาอธิบายตัวนี้ อธิบายตัวกินตัวโภชเนมตัญญุตา ตัวที่กิน กินอาหารนี่แหละ มันเป็นข้อปฏิบัติที่เยี่ยมยอดแล้ว เอาตัวนี้ตัวเดียวก็ปฏิบัติบรรลุอรหันต์ได้ นะ การกิน นะ ด้วยคำข้าวที่เรากินเนี่ย เมื่อเราเอา คำข้าวเข้าปากกิน เรามีสติ สัมปชัญญะ แล้วก็กำหนดรู้โดยสัญญากำหนด รู้ตั้งแต่มัน แตะ นำเข้าตั้งแต่ก่อนจะเข้าไปปาก เรามีอาการจิตมันชอบมันชัง ตั้งแต่จะเอาเข้าปาก อันนี้อาหารอันเนี้ยบางอย่างชอบบางอย่างไม่ชอบก็ตาม หรือ กลางกลางไม่มีชอบชัง แต่รู้แล้วก่อนจะเอากินว่านี่เป็นอาหารชนิดหนึ่ง ธาตุมันจะมีธาตุนั้นธาตุนี้ที่มันเป็นธาตุควรกิน เราก็ต้องกินธาตุที่มันควรกินก็เอาเข้าปากเข้าไปแล้วก็แตะ ลิ้นแตะรส เราก็พิจารณาอีก แตะรส แล้วตรงนี้แหละแตะรสแล้วก็รู้รสของมันแยกให้ออกว่ารสจริงๆของอันนี้นี่เราก็จะพอรู้เช่นรสมะนาว รสมะนาวมันก็หวานนะ รสเกลือนะมันก็เปรี้ยวอะไรเงี้ย ผิดเหรอ ผิดเหรอ เราก็ต้องรู้ความจริงว่าอ๋อไม่ใช่นี่รสมะนาวก็ต้องเปรี้ยวรสเกลือก็ต้องเค็ม รสน้ำตาลก็ต้องหวาน ตามความจริงของมัน นั่นคือรสแท้ๆแล้วแยกให้ออกเชียวว่า รส หวานหรือรสเปรี้ยวหรือรสเค็มเนี่ย เราแตะเข้าไปแล้วนี่ชอบแม่หวานดีกำลังพอเหมาะ แม่เค็มดีกำลังพอเหมาะ เปรี้ยวดีกำลังพอเหมาะ เผ็ดดีกำลังพอเหมาะเรียกว่าโอ้โหถ้าเผ็ดกว่านี้ได้ยิ่งดีใหญ่ ก็จะ อ่านรู้ นั่นแหละตัวที่บอกว่ามัน นอกจากรสจริง มันมีรสเก๊รสหลอกรสปลอมรสชอบไม่ชอบรส ชื่นใจไม่ชื่นใจ นั่นแหละคืออร่อยหรือไม่อร่อย กิเลสตัวนี้แหละ ผู้ที่ปฏิบัติได้แล้วเรียบร้อยลดละเลิกรสอร่อยได้แล้ว ก็จะรู้แต่ความจริงรสตามจริง ไม่มีหรอกรสอร่อย ไม่มี เพราะฉะนั้นจะกินไม่ตะกละตะกลาม จะกินไม่อร่อยไม่รีบไม่ร้อนไม่เร็วอ่ะ จะกินไป ยิ่งหัดใหม่ฝึกก็จะช้าจะกินก็จะช้า เมื่อเราเองเราไม่ให้เกิดรสอร่อยหรือว่าเรารู้ว่าเราจะมีรสอร่อยก็รู้มันว่านี่มันกิเลสนะ ก็ให้เกิดพลังรู้เรียกว่าปัญญา เรียกว่าเข้าใจเห็นว่าธาตุ มันมีตัวรู้ที่มันเก่งเป็นธรรมฤทธิ์ ให้มันมีฤทธิ์ มีฤทธิ์ที่จะสามารถ ไม่ให้กิเลสอร่อยไม่ให้กิเลสมัน ตะกละหรือว่าผลัก ดูดหรือผลัก นะต้องอ่านอาการซ้อนๆพวกนี้ละเอียดละออหน่อย นะจะรู้โอ้ คนปฏิบัติ การกินนี่แหละสำคัญเป็นอรหันต์ได้ตรงการกินเนี่ยปฏิบัติเถอะอย่างอื่นก็ นัยยะเหมือนกันนะแต่ว่า มันคนละรสรสทางตาก็เป็นเสียง รสทางหูขออภัยรสทางตาเป็นเสียง รสทางหูเป็นเสียงรสทางตาก็เป็นรูป นะรสทางจมูกก็เป็นกลิ่นเท่านั้นแต่รสทางลิ้นเนี่ย โอ้โหมันทำไมมันซับซ้อนกันหลายอย่างเหลือเกิน นะ เรียนรู้ แล้วจะเกิดปัญญาก็ค่อยฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นฉลาดขึ้น ฉลาดก็คือเชลยตนะ ทางทวารตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสรูปเสียงกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะ นะมันก็จะชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้น นะมันจะเข้าใจยิ่งเห็นจริงเห็นจริงขึ้น นะ แล้วก็จะเกิดการเข้าใจแล้วก็อาการที่มันไปดูดดึงหรือผลักแรงก็จะลดลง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  อาการที่มันผลักหรือดูดลดลงลดลงนั่นแหละเราเจริญทางธรรม ปัญญาของเรามีธรรมฤทธิ์ ที่ทำให้ กิเลส มันไม่เป็นหลงปรุงแต่งแล้วก็ชอบหรือไม่ชอบ ผลักหรือดูด นะเป็นกามหรือเป็นปฏิฆะ มันลดลงลดลงลดลงเป็นอิทธารมณ์หรืออนิฏฐารมณ์ นะ นี่คือเป้าหมายเรียกว่าธรรมที่เวทนา นะธรรมที่เวทนาเป้าหมายหลักในการปฏิบัติธรรม คนที่เป็นหลับตาไม่มีผัสสะไม่รู้รสไม่รู้เรื่องอะไร นั่นโมฆะ ไปหลับตาปฏิบัตินั่นไม่ใช่พุทธศาสนา อาตมาก็ต้องย้ำหัวตะปูสัจจะพวกนี้อยู่ตลอดเวลา ปฏิบัติธรรมต้องมีอปัณณกะปฏิปทาสามโดยมีศีลเป็นหลัก ศีลตัวหนึ่งเกี่ยวกับการสัมผัสต่อคนก็จะเกิดกามเกิดปฏิฆะเหมือนกัน สองปฏิบัติต่อเข้าของไม่ว่าวัตถุหรือพืชพันธุ์ธัญญาหารที่มันไม่มีวิญญาณที่จะมาตอบโต้เหมือนสัตว์ละเหมือนคนละ มันก็จะเกิดทุจริตหรือสุจริตกัน ก็เรียนรู้อันนี้อีกในแง่เชิงของทุจริตสุจริตเกิดจากความโกรธความโลภ นะ ลดลง ศีลข้อสาม จะเรียนรู้ละเอียด นะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะเป็นอารมณ์เป็นเวทนา ตัวนี้แหละเป็นตัวรวม นะตัวรวมที่จะ ไปสู่ความเป็นสุขเป็นทุกข์ ศาสนาพุทธเรียนรู้ความสุขความทุกข์สมบูรณ์แบบ เมื่อเรียนรู้ความสุขความทุกข์สมบูรณ์แบบแล้ว ไม่สุขไม่ทุกข์ได้ ไม่สุขไม่ทุกข์มีสองแบบ วิธี ของฤาษีเดรัจฉีเขาก็ทำให้ไม่สุขไม่ทุกข์ได้คือสะกดจิต หลับ ดับสัญญาดับอสัญญีเขาก็ไม่รับรู้สุขไม่รู้ทุกข์ ไอ้อย่างนั้นมันไม่ถูกต้องของพุทธมันไม่เลิก มันก็ยังเป็นสัตว์อยู่นั่นแหละ เป็นสัตว์อสัญญีสัตว์ เพราะงั้นปฏิบัติฌาน1 2 3 4ในสัตวาส9ก็เป็นฌานผิด แต่ถ้าปฏิบัติฌานถูก1 2 3 4เป็นฌานที่เป็นสมาธิแบบพุทธ มันก็จะไม่เกิดอสัญญีสัตว์ กิเลสมันก็จะหมดที่ฌานสี่